ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว ตีนตะขาบรถถังรีบหนีเร็วเราสู้ไม่ไหวแล้ว
โอเคครับมา ก็รถถัง รอบนี้เหมือนเดิมเลยนะใครขับอะไรก็ขับแบบนั้นแหละนะครับเป๊ะเลย เรามาแอบแจกโค้ดกันทีละตัวเดียว นะ โค้ดเซตแรก ยังไม่แจกหมด สักพัก มีใครหลุดไหม ไม่มีฮะ ไม่หลุดครับ ไม่มีหลุดนะเกมนี้มันอาจจะยืดเยื้อหน่อยนะเดี๋ยวเราไม่แอบแจกทีละตัวแล้วกันนะฮะ ป๊าบ มาแล้วมาแล้วเขรถถังมากันแล้ว เดี๋ยวเลข6ถ้ายังไม่บวกแจกอีก2ตัวนะ <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแบ็คเบเล่ FX 90 13 90ครับ มาแล้วมาแล้ว เอ้ยไม่เหมือนเดิมดิตะกี้เขาเอา FX มา2คันว่ะ นะขออภัยครับรอบนี้ทางด้านของทีม RTA ครับหรือว่า HelloKitty มีการเปลี่ยนครับเอา FX 50 100ถอยไป1คันแล้วก็เอา13 90 มาแทนนะครับขออภัยด้วยนะดูไม่ทันดูไม่ชัดดูไม่ถนัดนะครับ มาแล้วก็หายไปแล้วดูเหมือนว่าทางด้านทีม G Speed กำลังจะไป cap บ้านแต่ว่าทีม HelloKitty ครับมา cap บ้านก่อนแล้วนะ แล้วก็เลี้ยวทันทีครับกำลังจะ cap บ้านไม่เอาแล้วนะกลับไปกันบ้านดีกว่าเพราะว่าเสมอก็เหมือนแพ้ว่าเกมแรกแพ้มาแล้วนะฮะ ทีมนี้เขาจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดครับห้ามแพ้ห้ามเสมอต้องชนะ only one ครับนะต้องชนะ only นะ โอ้แล้วดูเหมือนว่าจะ cap กัน2คันเลยนะเพราะว่ามันขึ้นไวแล้วก็เมียน่าจะเอารถถังไป cap 2คันแล้วเจอรถถังเทียน1แล้ว ไม่ใช่ดิ13 90ครับโดนยิงไป1ที แอร์แบ็กเบลเล่ครับเอามาทวงเวลาไว้ก่อนแล้วซัดทางด้านของ50 100ก่อนเลยครับตรงนี้
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
ไล่ยิงกันแล้วนะ เอามาปั่นป่วนครับเอามาเบรกเกมเสิร์ฟครับ 50 100 ว่าอย่างไรไอมิสและก็โอ้โดนลุมยิงครับ
เราขยับไม่ได้ ถ้าเป็นข้าคนขับรถถัง เราพยายามจะทำหน้าที่แทนอยู่ คนวิทยุตายแล้ว
เนี่ยมันเร็วมากครับแล้วก็เรียบร้อย50
ใช้พลังงานลดลง
100ครับโหดคิงๆฮะแล้วก็เหลือคันเดียวเหลือบิ๊กฟีดอะเหลือแค่คันเดียวครับแต่ว่าโดน ทางด้านของ
ถังน้ำมันของเรารั่ว
13 90ไล่ยิงอยู่ครับแล้วจะเอาอย่างไรฮะจะเอาอย่างไรครับนะ ไม่ไหวแล้วนะครับต้องรีบถอยแล้วครับผมนะ โอ้โห ลำบากแล้วครับ
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
แล้วก็กำลังจะตายครับคาริโอเป้มาช่วยแล้วตอนนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับดูจากสภาพและโดนเลื่อน171และตีนนะครับพังไปแล้วมาด้านข้างอีกหนึ่งคันแล้วโดนครับแล้วก็มาจ่อตูดครับไม่ยอมชนครับแล้วมาลุม 2-1ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วสำหรับ
ซ่อมตีนตะขาบเสร็จแล้ว
ทางด้านทีม HelloKitty ครับนะเรียบร้อยแล้วเป็น HelloKitty ครับที่เอาชนะไปได้2-0 เกมครับ ก็จบข่าวครับนะ ก็เป็น HelloKitty ครับที่เอาชนะไปได้นะครับ นะ โอเคครับ 2-0 ครับ นี่ครับ ก็เป็นอันว่า HelloKitty ครับนะ HelloKitty จะเข้าไปเจอกับ Killer Panda ครับนะส่วน MITS Formation จะไปเจอกับยูริครับนะพรุ่งนี้รอบ4ทีมครับ เซมิฮะ แม่ นี่รอบ semi-final ครับ นะ พรุ่งนี้ semi-final ครับมาดูกันว่า แชมป์เก่ากับรองแชมป์จะเข้ากันไปบ้าแล้ว1 ทุ่มครับ โอเคนะ